ครับเราก็มาดู lamy นะครับตัว Special Edition ปี 2022 นะครับซึ่งปีนี้ ออก สองสีนะครับ สีหนึ่งก็คือสีครีมนะครับที่เราได้รีวิวไปก่อนหน้านี้ และอีกสีหนึ่งก็คือสีสตรอเบอรี่สีนี้ครับหรือสีแดงๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมกำลังแกะ box set อยู่นะครับ เราสามารถซื้อ box set ได้นะครับนี่คือ box set นะครับนี่คือ box set นะ box set เนี่ยมันก็จะมาใน ผมขออนุญาต ใส่กลับเข้าไปก่อนพอดีเพิ่งแกะเอาจากซอง นะครับ box set เนี่ยมันจะมาในกล่องแบบนี้นะครับสีขาวๆนะ เราดึงออกมาก็จะเป็นสีเดียวกับปากกานะครับก็คือสีสตรอเบอรี่นะครับ สีในกล้องอาจจะดูสดกว่า สีจริงนิดนึงนะครับยังไงลองไปดูของจริงที่ร้านนะครับ ใน box set ก็จะมีเหมือนเดิมนะครับก็คือซองใส่ปากกา1ด้ามนะครับหรือใครจะใส่2ด้ามก็ได้มันก็จะคับๆนะโอกาสเสียหายสูงนะครับ ให้ใส่ด้ามเดียวดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือซองใส่ปากกานะครับ แล้วก็ตัวกล่องซึ่งตรงนี้ใส่ปากกาได้2ด้ามนะครับตรงนี้ใส่ปากกาได้2ด้ามนะครับ ก็จะเป็น box set นะครับราคา460 บาทนะครับถ้าใครซื้อในวันแรกจำหน่ายนะในวันแรกจำหน่ายก็จะ มีส่วนลดพิเศษนะครับลองติดต่อทาง lamy ดูนะครับอันนี้ก็เป็นปากกา lamy นะครับสีสตรอเบอรี่เป็น Special Edition 2022 นะครับ 2022 นะครับ ก็ออกในช่วงซัมเมอร์นะสีเหมาะกับซัมเมอร์มากๆนะครับ ใครก็ตามที่ซื้อช่วงนี้ครับสิ่งที่จะได้รับก็คือ นี่ ถุงนะครับถุง3ถุงนะครับ3ถุงเพราะว่ามีปากกา3ด้ามถ้าใครซื้อด้ามเดียวก็จะได้ถุง1ถุงนะครับ ผมบอกก่อนว่า ถุงสีสวยๆแบบนี้และกล่องสีสวยๆแบบนั้นนะครับ เป็นของที่มีจำนวนจำกัดหมายความว่า คุณไปซื้อเร็วคุณจะได้คุณไปซื้อช้าคุณจะไม่ได้นะครับ สั่งออนไลน์ผ่าน lamy ก็ได้นะครับไปตามเคาน์เตอร์ lamy ต่างๆไม่ว่าจะในห้างสรรพสินค้า หรือ B2S หรือ ที่ไหนล่ะ Flagship Store ที่เมกะบางนาหรือจะไปไหนก็ได้นะครับมันก็จะมีนะ นี่แบบนี้นะครับ ที่ Flagship Store เนี่ยวันแรกออกจำหน่ายเนี่ยก็คือวันที่6เมษายนนะครับ6เมษายน2565หรือ2002นะครับก็จะมีจำหน่ายทั้ง2สีเลย นะครับสีสตรอเบอรี่แบบนี้นะครับแล้วก็ สีครีม อันนี้ก็เป็นสีสตรอเบอรี่อย่าลืมนะครับของแท้ซื้อที่ร้านนะครับจะมีใบ warranty ซึ่งสำคัญมากนะครับใบนี้สำคัญมาก เพราะเป็นใบรับประกันปากกานะครับ ใบรับประกันเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์อะไรนะครับ พอเราซื้อปากกาปุ๊บเนี่ย เราจะต้องสมัคร นะครับเราจะต้องสมัคร member ของ lamy ผ่าน ไลน์ของ lamythailand นะครับมันก็จะมีช่องให้กรอกสะสมยอดซื้อนะครับคุณต้องการเลข2เลขซึ่งอยู่ใน warranty card นี้นะครับ คุณต้องการเลข2เลขเพื่อไปกรอกนะครับเป็นการสะสมยอดซื้อนะครับแล้วก็ สามารถนำไปเป็นส่วนลดในอนาคตได้เมื่อซื้อถึงยอดเท่าไหร่ 4,000 จะได้ขยับเป็น silver เท่าไหร่ กี่พันไม่รู้ 8,000 มั้งจะได้เป็น gold นะครับแล้วคุณก็จะไปสะสม เอาไปใช้เป็นส่วนลดในการซื้อครั้งต่อๆไปนะครับก็จะมีส่วนลด100 บาท ส่วนลด 15% หรือแถม ไส้ refill ตัวหมึกซึมหรือแถมไส้ rollerball แล้วแต่นะครับลองไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์แล้วกันนะครับ อันนี้ lamy นี่ เป็นตัว lamy จะพิมพ์อยู่ตรงนี้มองไม่ค่อยเห็นเนาะปากกาสีมันสวยอ่ะ อาจจะเห็นน้อยนะครับ ปากกาสีสตรอเบอรี่นะครับเป็นปี 2022 นะครับ ก็ทั้งด้ามเลยตั้งแต่หัวจรดปลายนะครับนะตัวหยุ่นๆนี้ก็เป็นสีแดงด้วยสีสตรอเบอรี่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นปากกา rollerball นะครับ นะ rollerball เอ้ยไม่ใช่ ballpoint นะครับปากกาหมึกแห้งปากกาลูกลื่นนะครับสมัยโบราณเราเรียกปากกาหมึกแห้งนะสมัยผมเรียนตอนหนังสือตอนเด็กๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราเรียกปากกาลูกลื่นนะครับนะ ballpoint นะครับ ballpoint นะ ก็คือตัวนี้นะครับนะดูสีแล้วเป็นไงน่าใช้นะสีสวยงามนะครับ อย่าลืมนะครับต้องมี warranty card สำคัญมากนะครับ อันต่อมานะครับอันต่อมาเป็น ไม่รู้จะเป็นอะไร rollerball นะครับ rollerball เนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดนะ มันไม่ยุ่งยากเขียนแล้วสวยนะครับเขียนสวยจุก rollerball จะเป็นขีดเดียวนะครับถ้าเป็น fountain pen หรือปากกาหัวแรงหรือปากกาหมึกซึมจะเป็นกากบาทนะครับ จุกก็แดงจุกก็แดงนะครับคลิปแดง ยาง O-ring ก็แดงหัวจุกก็แดงตรงนี้ก็แดงนะครับคลิปจับก็แดงนะครับ ตัวหลอดของมันเนี่ย แท่งด้ามเนี่ยก็แดงนะครับไส้เป็น M63 นะครับ M63 นะครับ อันนี้นะสีสตรอเบอรี่นะครับสวยมากๆนะสวยมากๆและปากกา rollerball เนี่ยเป็นปากกาที่ผมใช้มากที่สุด เพราะผมชอบมันเขียนลื่นเขียนดี ข้อเสียอย่างเดียวก็คือ อย่าทิ้งไว้นานใช้แล้วก็ใช้ด้ามนั้นให้หมดหมดไปนะครับไม่งั้นเวลาเราทิ้งไว้นานบางทีหมึกมันเขียนไม่ออกนะครับนานมากๆหมึกมันจะเขียนไม่ออกนะครับเรา ใช้แล้วใช้ให้หมดใช้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนใช้ด้ามอื่นนะ อันนี้ก็เป็น rollerball นะครับ อันต่อมา อันสุดท้ายนะครับอันต่อมาก็ต้องเป็น fountain pen แล้วนะครับสุดท้าย ปากกาหมึกซึม <coughs> ทุกหน้าเห็นไหมครับต้องมี warranty มาด้วยนะจะมีแผ่นนี้แนบมาด้วยผมไม่ได้ดูข้างในเพราะว่า เลขรหัสใครรหัสมันนะครับ นะก็จะมีตัวกันเช่นเคยนะอันนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วไส้หลอดเราพูดไปหลายคลิปนะครับ สีสตรอเบอรี่คุณเห็นไหมสวยมากๆจริงหัวเป็นสีเงินบางรุ่นมันจะเป็นสีดำนะที่เราเคยดูกันนะครับแล้วก็ทุกด้ามจะมี lamy อยู่ตรงนี้นะครับสลักลงไป ถ้าใคร อยากให้ร้านเขาสลักชื่อก็ทำได้นะครับแต่ผมไม่ค่อยชอบมันไม่สวยมันเป็นอย่างนี้มันสวยอยู่แล้วนะครับพอไปสลักชื่อเรามันจะไม่สวยยกเว้น เราอยากจะให้คนอื่นเราอยากจะให้เป็นของขวัญเราอยากจะให้เป็นที่ระลึกไม่อยากให้เขาไปให้ต่อคนอื่นทางเดียวที่ทำได้คือเราให้ของขวัญเขาแล้วเราไม่อยากให้เขาไปให้คนอื่นทางเดียวที่ทำได้ก็คือต้องสลักชื่อเขาลงไปนะครับไม่อย่างนั้นเขาก็จะไปให้คนอื่นต่อนะครับนะ อันนี้นะครับถ้าเราอยากให้เขาใช้ lamy เราสลักชื่อให้เขาก็ได้นะครับก็ปากกาสีสวยๆประจำปี 2022 นะครับ ปีนี้มี2สีก็คือสีสตรอเบอรี่กับสีครีมนะเป็นสี Special Edition นะครับของปีนี้ถือว่า เป็นปีหนึ่งที่ไม่ผิดหวังเป็นปีที่ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับเป็นปากกาสีที่สวยมากๆเนี่ยสีเดียวกับถุงนี่เลยนะครับสวยมากๆโดยเฉพาะสตรอเบอรี่ผมเข้าใจว่าผมมั่นใจว่าสตรอเบอรี่หมดก่อนครีมแน่นอนนะครับเพราะมันสวยนะครับ ผู้หญิงเนี่ยใช้สตรอเบอรี่เหมาะสมมากนะครับและแต่จริงๆแล้วซาฟารีปีนี้ นะครับปากการุ่นนี้คือรุ่นซาฟารีนะครับ ซาฟารีปีนี้ ผมว่าผู้หญิงจะชอบมากๆนะครับปีก่อนๆหน้าผู้ชายอาจจะชอบนะครับมันจะออกสี เขียวๆสีอะไรอย่างเงี้ยคนจะชอบนะครับแต่ปีนี้ผมว่าผู้หญิงจะชอบเพราะเป็นสีสตรอเบอรี่กับสีครีมนะครับก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับลองไปดูนะครับที่ร้านจำหน่ายตัวแทนจำหน่ายหรือติดต่อทางเว็บไซต์ของ lamy ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับจะได้มาอัปเดตกันเมื่อมีปากการุ่นใหม่ออกมาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ